ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำตัว mechanical keyboard ที่เป็น wireless แล้วก็ราคาถูกครับผมแค่ 1,600 ประมาณนะครับผม แล้วก็สามารถเป็น mechanical keyboard ที่ Hotswap ครับผม สามารถถอดปุ่มได้ ผมยกตัวอย่าง ถอดปุ่มตัวสวิตช์ครับผม ตัว G โอเค มุมกล้องพอเห็นอยู่ ปึ๊บ สวิตช์ออกมาแล้ว โดยตัวที่รีวิวนี่ โดยตัวที่แนะนำอยู่ตัวนี้เป็น RK Royal Cruise RK100 ครับผม สวิตช์นี่เป็นสวิตช์บาวสวิตช์ครับผม เป็น tactile switch สวิตช์ที่เป็นมีจังหวะ ลองฟังเสียงดูครับ ตัวสวิตช์2 pin นะครับผม โอเค วิธีใส่คืน ก็วางไปตรงๆเลย ลงยังโอเค ลงแล้ว activate ในกล่องมันแถมตัวนี้มาครับผม ตัวที่ดึงสวิตช์แล้วก็ดึง keycap ซึ่งแบบนี้ใช้ยากมาก ผมใช้อีกตัวที่เป็นพลาสติกนี้ดูปลอดภัยกว่า ดูปลอดภัยกับพวกตัว keycap มากกว่า เพราะมันเสียบไปก็กดขึ้นมาได้เลย โอเค โดยโมเดลจะเป็นสีมี body สีดำ สวิตช์ดำ แล้วก็ body ขาว สวิตช์ขาวครับผม อันนี้ผมใส่ไปเฉย ไม่ให้มันขาวอะไรเกินไป โอเค เรามาดูรอบๆตัวเครื่องก็จะมีไฟแสดงสถานะครับผม ก็มีแสดง Caps Lock ครับผม แล้วก็แสดงการเชื่อมต่อ Bluetooth อีกด้านขวาก็จะเป็นของ Wireless ที่เป็น dongle 2.4 เป็น USB อันเล็กๆครับ แล้วก็สถานะแบตเตอรี่ ชาร์จเป็นสีแดง ชาร์จเต็มสีฟ้า โอเค ตอนนี้ผมใช้สถานะแบตอยู่ ซึ่งแบตผมก็ลืมเหมือนกันนะครับผมว่ามันเท่าไหร่ มาที่ด้านหลัง ด้านหลังมีสวิตช์ on off แล้วก็สวิตช์ที่เปลี่ยนโหมดไปเป็น Bluetooth หรือไปเป็น Wireless dongle ผม B เป็น Bluetooth G เป็น 2.4 GHz ของ Wireless dongle USB โอเค ด้านหลังก็จะมีบอก โทษทีครับ หลังก็จะมีบอกพวกโมเดลเป็น Royal Cruise RK 100 -B แล้วก็กินไฟในการชาร์จแบตเตอรี่ผ่านพอร์ต Type C 5 โวลต์ 200 มิลลิแอมป์ ส่วนความจุแบตผมก็ไม่ทราบครับผม โทษที เดี๋ยวใส่ไว้ แล้วก็เป็นพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB Type C โอเค เป็น layout แบบ 96% ครับผม ก็คือมีครบทุกอย่าง แล้วก็มีตัว numpad ปุ่มตัวเลขอะ แต่ปุ่มมา ตัวคีย์มันจะมาอยู่ใกล้กันทุกอย่างเลยครับผม อย่าง arrow key ปุ่ม ลูกศรก็มาติดกันหมดก็ต้องฝึกใช้นิดนึง โอเค ถ้าเทียบตัวด้านหลังผมที่เป็นโหมดเป็น HS K8 870 T ตัวนี้จะเป็นทรง TL T TKL ครับผม เป็น ที่มีครบทุกอย่างยกเว้นตัดตัว numpad ออกไป มันก็จะ ระยะพวกปุ่มฟังก์ชัน พวก FN R F1 F2 เนี่ยมันจะ มีความห่างมีอะไรที่เท่ากัน โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ เสียง stab ไม่ค่อยมีเสียงรบกวนเท่าไหร่ครับผม ค่อนข้างดี โอเค ก็ น่าจะเพียงเท่านี้ครับผม ก็ราคามันอยู่ประมาณ 1,600 ครับผม ก็สั่งจากจีนรออาทิตย์ 2 อาทิตย์ ใน Lazada ใน Shopee โอเค ก็แค่นี้ครับผม